สวัสดีนะจ๊ะเพื่อนๆ วันนี้ ป้าต๋อยจะมาทำ ปิ้งเห็ดแครง เห็ดแครงที่ป้าต๋อยเก็บ ในป่าปาล์มเพื่อนๆ นี่ เห็ดแครง ล้างทำความสะอาด ไว้นี่ มันก็จะมีเห็ดแครงนะ เขาเรียกว่า ห่อปิ้ง แล้วก็มีมะพร้าว มะพร้าว ที่ไม่แก่จัดอะ แล้วก็ขูดเอา แล้วก็มีเครื่องแกง แล้วก็ไข่ ใส่ไข่ลูกนึง ใส่น้ำปลาชูรส น้ำตาลนิดนึง ตามชอบ นิดนึง เราก็ผสมก่อนเพื่อนๆ เราก็ทำการผสม ที่จริงเขาว่าเป็นเครื่องแกงที่ตำเองอ่ะ มันจะอร่อย แต่ป้าต๋อยมีเครื่องแกงที่ซื้อ ป้าต๋อยก็เลยเอาเครื่องแกงนี้ เราก็เอาผสมลงไป แล้วแต่ว่าถ้า ชอบเครื่องแกงเยอะก็ใส่เครื่องแกงให้มากๆ กะให้พอดีพอดี หรือว่าถ้าใครชอบเผ็ดมากก็ใส่ เยอะก็ได้ ป้าต๋อยใส่อีกนิด ป้าต๋อยก็ชอบเผ็ด ถ้าไม่เผ็ดแล้วมันจะไม่อร่อย คนชอบเผ็ดก็ต้องกินเผ็ดเผ็ด <laughs> หูตาได้สว่าง อืม ป้าต๋อยว่าไม่น่าจะหมด เห็ดแครง เอาใส่เห็ดแครงลงไปผสมเลย นะ เนี่ยส่วนผสม เห็ดแครงเครื่องแกงมะพร้าวแล้วก็ไข่ ใบตอง ใบตองสำหรับห่อแล้วก็ไม้กลัด ไม้กลัด แล้วเราก็เติมไปด้วยนะเพื่อนๆนะเติมไปในนี้เลย ใส่ให้หมดเลยดีกว่า อืม แล้วก็เติมน้ำปลา นิดนึงเพราะว่าเครื่องแกงมันเค็มอยู่แล้ว น้ำตาลสัก กะเอาเพื่อนๆนะ ป้าต๋อยนี่ชอบกะ ส่วนมากป้าต๋อยทำกับข้าวป้าต๋อยจะไม่ตวงไม่อะไรป้าต๋อยจะกะเอา ชูรส ก็คลุกเคล้าผสมให้เข้ากัน แล้วก็ตอกไข่ใส่ไปด้วย ตอกไข่ใส่ไปด้วยหนึ่งลูก จะอยู่ลักษณะนี้ ถ้าเราเห็นว่า เออ ได้ที่แล้วเนาะ เราก็ห่อเลยเพื่อนๆ ของป้าต๋อยนี่รู้สึกว่าเห็ดแครงจะมากกว่ามะพร้าว โอเค อุ้ย เรามาทำการห่อกัน ป้าต๋อยก็ไม่ค่อยชำนาญเท่าไหร่หรอก ตอนก่อนๆแม่แฟนป้าต๋อย อยู่ แกทำเก่งมาก กับข้าวแบบบ้านๆน่ะ ป้าต๋อยก็ จำเอา แต่ยังไม่ค่อยได้เคยทำกินเองนะ นี่แหละที่งบ งบเห็ดแครงอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรนะ ห่อปิ้ง อ่า ห่อปิ้งเห็ดแครงเนี่ยป้าต๋อยเพิ่ง เคยทำเป็นหนแรกเพื่อนๆนี่ นี่แล้วก็กลัดไปเลยนะ ถ้ากัดหัวกัดท้าย อืม กัดหัวกัดท้ายนะ อืม แหม ไหม แค่นี้ก็ได้แล้ว ห่อปิ้งได้หนึ่งห่อละเพื่อน ทำง่าย ป้าต๋อยกินคนเดียว สามห่อก็เยอะแยะแล้ว สามห่อ เพราะว่าแฟนป้าต๋อยไม่อยู่ ตอนนี้เป็นม่ายอีกแล้ว <laughs> อยู่แต่สวน กัดหัวกัดท้าย อืม สองห่อละ ห่อนี้ใหญ่กว่าเพื่อนหน่อย ห่อนี้ใหญ่กว่าเพื่อนเลยอนุญาตใช้มือ <laughs> อนุญาตใช้มือนะเพื่อนๆนะ ไม่เป็นไร อืมห่อใหญ่กว่าเพื่อนแต่ใบไม้มองเล็กแล้ว ใบตองจะกรอบสักหน่อยอันนี้ โอเค นี่ สามห่อ <laughs> สามห่อ โอ้ยกินเช้าเที่ยงเย็นเลยป้าต๋อย เดี๋ยวก็ผัดผักบุ้งนี่หั่นแช่ไว้แล้วเดี๋ยวผัดผักบุ้งอีกอย่างผักบุ้งไฟแดง โอเคเดี๋ยวเราไปย่างกัน แค่เรามาจัดการย่างกันเพื่อนๆนี่ย่างเร็ว ปิ้งปิ้งปิ้งเขาเรียกว่าห่อปิ้ง ห่อปิ้งห่อปิ้ง ฟันฉุยเลย ก็เริ่มหอมแล้ว <laughs> เริ่มหอมแล้วหอมใบตอง ห่อปิ้งเห็ดแครง ห่อปิ้งเห็ดแครง แต่ไม่ได้เอาไว้ที่ คีบ ใกล้สุกแล้วเพื่อนๆ ใกล้สุกแล้ว ใกล้จะได้แล้ว เดี๋ยวมาดูตอนสุกกันเด้อ มาดูกันจ้าเพื่อนๆเสร็จแล้ว เสร็จแล้วเสร็จแล้วเหลืองหอมเลยอันนี้ใบตอง ไหม้ <laughs> ใบตองไหม้ แต่ก็ไม่เป็นไรเนื้อข้างในสุกแล้วเพื่อนๆนี่แหละ เออห่อปิ้งเห็ดแครง ลองชิมดูหน่อย อืมพอดีเลย ไม่เค็ม พอดีเลยพอดีเลยเพื่อนๆอร่อย อร่อยอร่อย อืม โอเคใช้ได้ นี่ป้าต๋อยทำครั้งแรกนะเนี่ย อืมใช้ได้ใช้ได้ เอ้ยใช้ได้เลย ห่อปิ้งเห็ดแครง เสร็จเรียบร้อย พอใช้ได้ไหมเพื่อนๆ